สวัสดีครับ รายการเปิดโลกกับคณานันต์วันนี้น้องจีจี้มาแทน อาไซนานามินะครับ มาทำภารกิจแทน จะมากล่าว ปรัชญา และศาสนาโดยสรุป ถึงกฎข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆ ให้ทุกคนเข้าใจกันในวันนี้ครับ ข้อแรกก็คือ อรูปภพนะครับ อรูปภพคือคนที่อึบกับอะไรก็ได้อึบ คืออึบไปเลยนะครับ ก็จะ มีกงล้อธรรมจักร กงล้อธรรมจักรนี่เกิดขึ้นมาเองเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปบวชพระนะครับ หลายคนบอกบอกว่า ต้องไปบวชพระก่อนถึงจะได้กงล้อธรรมจักร ก็ไม่ถ้าเป็นอรูปภพไม่ต้องบวชก็ได้ครับ เป็นกงล้ออยู่แล้ว ส่วน ภิกษุธรรมดา ที่ เป็นสายหุงจิ้นนะครับ เล่นลูกแก้วอะไรพวกนี้ครับ ถ้าจะอยู่ชั่วนิรันดร์ต้อง ต้องบวช ต้องประกาศตน ถ้าถ้าไม่บวชต้องประกาศตนเป็นพระซะก่อนนะครับ หรือไม่ก็บวชซะก่อน บวชซะก่อน สัก เดือนหนึ่งหรือสิบห้าวันก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร พอบวชแล้วก็กลับลากลับบ้านได้ แต่ว่า ตอนที่เป็นเข้าพรรษาห้ามหุงห้ามจิ้น ให้งดการกิจทุกชนิด หนึ่ง สาม สามเดือนหนึ่งไตรมาส จนกว่าจะออกพรรษานะครับ ส่วนออกพรรษาแล้วหุงจิ้นได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไร ภิกษุควรมีคู่ประจำนะครับ ควรมีคู่ที่เป็นผู้หญิง ไม่งั้นคู่ที่ใส่บาตรประจำ เขาบอกว่าจะต้องเอา กางเกงชั้นในผู้หญิงมาแลกเป็นเงิน ก็คือเวลาผู้ชายหุงกับหุงผู้หญิงทีหนึ่งจะเสียเงินนะครับ ก็ต้องมีคู่ ต้องเอาเงินจาก ผู้หญิงมาคืน เงินติดอยู่ในกางเกงในผู้หญิงนั่นแหละครับ ต้องเอากางเกงในผู้หญิงมาคืนที่ ฝ่ายชาย และให้ฝ่ายชายขีดค่ากางเกงในซะ แล้วก็ เอาเข้าไต เอาเข้าไตแล้วก็เขียนเช็ค เขียนเช็คออกมา ถ้าจะเอามาใช้ก็เขียนเช็ค ถ้าจะเอาไว้ไว้หุงจิ้นก็ไม่ต้องเขียนครับ ก็หุงได้เลย จะได้ไม่สหัส ถ้าสหัสมันจะกลายเป็นหนู เป็นหนูแล้วมันไม่ดีครับ มันดับดับตื่นตื่นไปเรื่อยๆ มัน แล้วเป็นคนเอาแต่ใจเป็นปัญหาสังคม ถ้าเป็นหนู อย่าเป็นเป็นหนูไม่ได้นะครับ ก็จะบอกไว้แค่นี้ เวลา ลากลับพระภิกษุลากลับบ้านเขาเรียกว่าอัพภานนะครับ คืออยู่กับบ้าน อาวาสนี่ต้องไม่ขาดต้องค้างแรมที่บ้านตลอดทั้งไตรมาสทั้งทั้งสามเดือนนะครับ ทั้งพรรษาจะทิ้งบ้านไม่ได้ แต่ออกไปนอกบ้านไปกินข้าวไปทำอะไรตอนกลางวันได้ตามปกติ แต่ต้องค้างแรมทุกคืนที่บ้าน ถ้าหุงจิ้นตอนพรรษาถือว่ามานัตถือว่าวันนั้นไม่ได้ค้างขาดพรรษา เป็นอาบัติ แค่นั้นเลยครับ สำหรับคนที่หุงจิ้นถ้าอยู่อาวาสถ้าถ้าบวชแล้วทำตามกฎนี้ ก็จะวนอยู่ในยุคนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะอาบัตินั่นแหละครับ อาบัติกงล้อก็หักกงล้อก็หักแตกกระจาย ถือว่าวิบัติต้องแตกดับ แค่นั้นเลยครับ <laughs> สำหรับวันนี้รายการเปิดโลกของคณานันต์ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ